ใช่ค่ะนกเคยไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเคยไปเห็นหนังสือโบราณนะคะที่เป็นแผ่นพับๆอะนะคะ เขียนเป็น จัดเป็นเขาเรียกอะไรคะกองทัพเหรอคะ
ค่ะ
พยุหะอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะพยุหะค่ะ
เขาเรียกว่านาคนามครุฑนามก็คือตัวนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะและส่วนใหญ่การสร้างเมืองก็เหมือนกันนะคะบางทีเราก็สร้างตามพื้นที่
อ๋อ ค่ะ ค่ะทีนี้ก็มาถึงดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นนามอะไรอะคะอาจารย์
พฤหัสเป็นมุกสิกนามนะเป็นการรบแบบใต้ดินเป็นการ
ค่ะ
รบแบบ เหมือนกับมีสายลับก็ได้นะคะ
อืม
พื้นที่เนี่ยเป็นโพรงไม่แน่น นะขุดได้ซ่อนได้ซ่อนตัวในดินอันนี้ขอมใช้มากที่สุด
อืม อ๋อค่ะ
นะคะมุกสิกนามเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะใช้ในที่ที่ดินนิ่มนะอยู่ระหว่างที่ลุ่ม
อ๋อ
กับที่ดอน ก็จะสามารถที่จะใช้ในแบบลักษณะของมุกสิกนามได้
อาจารย์พูดอย่างนี้แล้วทำให้นกนึกทึ่งในภูมิปัญญาของคนโบราณจริงๆว่าเขาเนี่ยต้องดูภูมิประเทศก่อนแล้วก็จัดตั้งว่าเราจะทำเป็น ค่ายกลหรืออะไรทักษานามแบบไหนนะคะ
ใช่ค่ะคือมีความละเอียดไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ
อืมอันนี้ เป็นราหู
ค่ะดาวราหูเรียกว่าคชนามนะคะ
ค่ะ
ได้แก่สถานที่ที่มีหนาม นะคะในการรบเนี่ยนะคือเขาจะแบ่งสถานที่ต่างๆเนี่ยในที่ที่มีหนามป่าไผ่เนี่ยเยอะมากนะคะ
ค่ะ อืม
ป่าไผ่เนี่ยเป็นอาหารของช้างเพราะเขาก็ขี่ช้างในการรบ
ค่ะ
ช้างก็ไม่มีอะไรกินกินไผ่มีน้ำตัดกระบอก ตัดกระบอกมาใส่น้ำอีกอะไรเงี้ยนะคะ
ไม้ไม้ไผ่อาค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ที่แห้งแล้งอย่างนี้มีไผ่อย่างนี้เหมาะที่จะเดินทัพด้วยช้าง นะคะเพราะว่าช้างเนี่ยอดทนบึกบึนต่อการบาดของไม้ไผ่อะไรต่างๆแล้วที่หนามต่างๆแถมยังใช้ประโยชน์ในการกินได้ด้วย
อ๋อ อืมค่ะ
จึงเรียกว่าคชนาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเดินทัพด้วยช้างปั๊บเนี่ยเขาต้องหาที่คชนาม แล้วก็จัดทัพแบบคชนาม
ต้องด้วยลักษณะภูมิประเทศ
ภูมิประเทศน่ะ
นกสงสัยว่าสมมุติว่าเราเกิดไปในสถานที่สถานที่หนึ่งไม่ได้มีลักษณะแบบอาจารย์ว่าแต่กลับมีภูเขาที่มีรูปลักษณะเหมือนช้างอย่างนี้ถือเป็นคชนามไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
คือในสมัยก่อนในต้นกำเนิดคำว่าคชนามมาจากการเดินทัพของช้างจริงๆ
อ๋อค่ะ
คือเขาไม่ได้ว่าการเดินทัพช้างไปทางไหนหมายความว่า ถ้าสมมติว่าช้างเดินทัพในที่ลุ่มยังเรียกว่านาคนามอยู่
อืม
ช้างขึ้นภูเขานะหรือไปเจอต้นไม้สูงจอมปลวกก็ยังเรียกว่าครุฑนาม
ค่ะ
แต่ถ้าเข้าป่าไผ่ยังไงต้องเดินทัพด้วยช้างม้าไม่ได้
อ๋อ
ดังนั้นจึงเรียกว่าการรบแบบคชนาม
คชนามอ๋อค่ะ
ค่ะ
อ๋ออันสุดท้ายค่ะอาจารย์เป็นดาวศุกร์ค่ะ
ค่ะอาชนามนี่เขาหมายถึงทุ่งโล่งทุ่งโล่งนี่ขาดพลังเขาจะใช้ว่าตะลุมบอลแล้วถึงจะเป็นอาชนาม
ค่ะ
นะคะคือเพราะฉะนั้นอาชนามเนี่ยจึงไม่มีพลังในการ
อ๋อ
จัด ทัพแบบลุกหรือรับหรือปกป้องหรือไม่มีเวลาจัดทัพและ กระจายออกไปในทุ่ง
แล้วสู้กันเลย
นะคือการรบกันนะคะนั่นก็คืออาชนาม
อาจารย์ขาทีนี้นอกจากการจัดทัพเนี่ยเราจะดูตามลักษณะภูมิประเทศแล้วนกก็เลยเกิดความสงสัยว่า อย่างตัวแม่ทัพอะค่ะต้องใช้สีเสื้อผ้าธงอะไรประกอบไหมคะ
อันนี้เนี่ยนะคะมันเป็นองค์ประกอบในขั้นตอนต่อไปของการที่อย่างที่คุณนกถามมาตอนต้นว่าต่างฝ่ายต่างก็รู้
ค่ะ
พม่ายังจัดครุฑมาเลย
ค่ะ
นะคะคือทางเราก็ต้องจัดนาคเพราะว่าในการจัดทัพต่างๆถ้าขัดกับพื้นที่เนี่ยมันเดินทัพไม่สะดวก
อืม อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ นั้นอย่างของเราถ้าเป็นเขาลงหนองน้ำเนี่ยเราจัดทัพ มันจะลงยังไงเนี่ยลงทั้งตัวมันต้องนาคนามใช่ไหมคะครุฑต้องข้ามเขาข้ามอะไรมามันจะลงมันจะขึ้นยังไงมันต้องแบบครุฑ
ค่ะ
จึงเรียกว่าครุฑใช่ไหมฮะ
อืม
ทีนี้ครุฑกับนาคครุฑมันชนะนาค นะอันนี้เป็นที่รู้กันเพราะฉะนั้นพม่าก็เต็มใจที่จะจัดแบบครุฑอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์ขาแล้วอย่างงี้ถ้าที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดในทุกนามอะไรแข็งที่สุดล่ะคะอาจารย์
ค่ะ จริงๆมันก็ไล่ลงไปนะคะบอกว่าถ้าเรานึกถึงว่าภูมิประเทศอำนวยนะคะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่าครุฑนามมาครุฑนามก็สู้ได้
อ
นะคะ
ืม
นาคนามมาครุฑก็สู้ได้คือมันเป็นคู่ๆกันไปแต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่มีใครสู้สิงหนามได้
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิงหนามแต่มันยากตรงที่ว่าภูมิประเทศที่เป็นลักษณะสิงหนามเนี่ยยาก ที่เห็นนะในประเทศไทยสิงหนามก็คือที่เขาค้อ
ค่ะ
นะคะคือการตั้งคือจัดกองกำลังตั้งอยู่ณสิงหนาม นะคะ
อืม
ในขณะที่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมุดลง <laughs> มุกสิกนามไป
อ๋อ
เราก็เลยเอาท่านสิงหนามมุกสิกไปเพื่อต่อต้านนะคะแล้วก็บีบให้ข้าศึกนั้นไปอยู่ที่นาคนาม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะคะเราพี่ข้าศึกก็วิ่งเข้าไปที่ครุฑนามนะก็คือในการรบนั้นก็ศึกษานะเอาอะไรรบกันนะคะ
ค่ะ
ก็เลยสรุปออกมาได้แล้วก็คือจากที่โบราณได้บันทึกมาว่าสิงหนามนี่แข็งที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อแม่ทัพ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นลักษณะของพื้นที่ แต่ก็ศึกษามาตลอดนะว่าเพื่อพิสูจน์ว่าสิงหนามแข็งที่สุดจริงหรือเปล่า ไปศึกษาการรบแบบขอม
ค่ะ
นะรบที่ไหนชนะที่นั่นขอมใช้สิงหนามกับมุกสิกนาม
อืม
นะตามพื้นที่แล้วแต่เป็นหลักๆแล้วเนี่ยเมื่อครอบครองพื้นที่ใดแล้วเนี่ยจะสร้างเจดีย์หรือสร้างองค์ประกอบเนี่ยอยู่บนเขาในลักษณะ3ยอดเสมือนหนึ่งมีเขา3ยอด
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
นั่นคือลักษณะของสิงหนาม
อ๋อ
3ยอดบนพื้นก็ไม่ได้นะต้องบนเนิน
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะเรียกว่าเขา3ยอด
อาจารย์ขาอย่างนี้แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือมอญก็ทราบว่าสิงหนามนี่แทบจะข่มทุกอย่างได้หมดทำไมพม่ายังใช้ครุฑนามอยู่ล่ะคะ
คือในการรบตามพื้นที่นะคะคุณนกแบบ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องข้ามเขามาสู้กับเรา
อ๋อค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดไปรบกับอินเดียสมมตินะคะออกทางอารากันบังกลาเทศไปทางด้านนั้น พม่าอาจใช้สิงหนามได้ นะคะ
อ๋อ
ว่าแต่มันไม่ต้องข้ามเขาเป็นที่ราบสามารถที่จะ
ค่ะ
ตั้งกระโจมตั้งทัพบนที่เนินพอได้แต่เขาไม่ได้มีศึกตรงนั้นเขามีศึกตรงเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะต้องข้ามเขามีต้นไม้สูงข้ามป่าเทือกเขาตะนาวศรีมามันจัดอยู่ในครุฑนามยังไงก็ต้องมาแบบครุฑนาม
อืม อืม
นะคะคือลักษณะ อย่างนั้นไม่ครุฑนามก็คัชนามของเราเนี่ยรับที่ลุ่มทั้งสิ้น
อืม
ไม่ว่าจะรับที่ใดก็ตามเนี่ยจะเป็นนาคนามทั้งหมดเลยเพราะว่าเราติดแม่น้ำ
ค่ะ อ๋อ
นะคะ ความสำคัญอยู่ที่ชื่อแม่ทัพซึ่งตรงนี้นะ ทางฝ่ายพม่าอาจไม่รู้ก็ได้
อ๋อค่ะ
นะคะอาจไม่รู้ก็ได้เพราะว่าในหลักของวิชาทักษะชั้นสูงเนี่ย คิดว่าไม่มีใครเก่งในการพลิกแพลงเท่ากับ สยามประเทศเราแล้วล่ะค่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของการคำนวณในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเฉพาะจริงๆนะคะคือ
ค่ะ
พระมหากษัตริย์นะคะคือแม่ทัพระดับสูงที่เรียนรู้กับปุโรหิตกับอำมาตย์ไม่ใช่ทางพราหมณ์เพราะถ้ารู้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็รู้เมื่อก่อนการรบแบบนี้เป็นความลับของประเทศนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเปิดเผยมาให้อ่านกันอย่างปัจจุบันอันนี้มันผ่านมาแล้วและการรบแบบนั้นเนี่ยได้ล่มสลายไปเมื่อพม่าตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ
อืม
พม่ายกกองทัพครุฑนามไปนะอังกฤษก็ยิงปืนอันเดียวเลยไม่รู้อะไรนามนะคะ
อ๋อค่ะ
คืออาจจะเป็นสิงหนามแบบหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยหมายถึงอาวุธด้วย ก็ยังชนะอยู่ดี
ค่ะ
และการรบแบบเดิมๆก็เลยหายไป ในลักษณะของนามนี้จึงกลายเป็นหลักในการสร้างเมืองแทน
อืม จริงๆอะนกกำลังอยากจะถามอาจารย์ว่าในบรรดานามทั้งหมดเนี่ยอะไรที่อ่อนที่สุดแต่พอฟังอาจารย์พูดแล้วทำให้เข้าใจว่าถ้ามีทักษะนามตัวไหนอ่อนก็เอาตัวแข็งมาประกบอย่างนั้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แต่ก็ยังอดถามไม่ได้อยู่ดีค่ะอันไหนอ่อนที่สุด
อาชนามค่ะอย่างยกตัวอย่างเช่น
อาชนาม
ตอนที่ สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ทำยุทธหัตถี
ค่ะ
วิ่งไปสู่อัชนามนะคะ
อืม
ถึงเสียเปรียบ
อ๋อค่ะ
นะคะคือไม่มีที่กำบังไม่มีอะไรเลย ทีนี้ไหวพริบปฏิภาณหลักวิชาคือหลักวิชานะคะ
ค่ะ
แม้กระทั่งมหาอุปราชหยุดยั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หนึ่งจอมปลวกที่ครุฑนาม
เออค่ะ
เขามาแบบครุฑนามเขาก็หยุดที่ครุฑนามแต่เราวิ่งเข้าไปเนี่ยช้างเข้าไปหาเนี่ยคืออาชนาม
เราเสียเปรียบ
ไหวพริบปฏิภาณอย่างเดียวต้องรบตัวต่อตัวนั่นคือความสามารถเฉพาะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาทักษานามหรืออะไรก็แล้วแต่ทำมาดีแล้ว ขึ้นอยู่กับตัวแม่ทัพ ความสามารถประสานบุคคลในขั้นตอนสุดท้าย
ค่ะ
ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นอยู่ที่ความสามารถไหวพริบปฏิภาณเฉพาะหน้า
ค่ะ
นะในการรบครั้งนั้นเนี่ยโอ้โหพม่าพรั่งพร้อมนะแม้แต่ช้างเนี่ยกะไม่ได้ออกมารบมาอุปราชเพราะว่าช้างตัวใหญ่กว่าเป็นช้างทรงสำหรับกษัตริย์ในขณะที่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยกะมาลบช้างจึงตัวเล็กกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะที่บอกว่าทำไมช้างเราตัวเล็กกว่าจึงมีแล้วจึงมีความสามารถในการหลบอย่างคล่องแคล่วว่องไว
อืม
นะเกิด มาลาเบี่ยงนะคะที่ว่าโดนนะก็คือความสามารถของช้างที่ตัวเล็กกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ นั่นแหละคือไหวพริบความละเอียดรอบคอบตั้งแต่แรก ซึ่งเฉพาะมหากษัตริย์ที่ชำนาญการรบจะรู้ได้องค์เองว่า
อืมค่ะ
ควรจะเลือกช้างแบบไหน นะหรือว่าที่วิ่งตามช้างนะคะตามบาทสี่ข้างจาตุรงค์เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เลือกที่เก่งขนาดไหนเพราะต้องป้องกันเท้าช้างให้ได้แล้วช้างไวขนาดนี้คนวิ่งตามขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นความละเอียด
ค่ะ
ฝีมือในการรบขนาดไหน
ค่ะ
พอถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยจะอัชนามฉันด้อยกว่าครุฑนามไม่รู้เท่าไหร่ ยังชนะได้
อืม อาจารย์ค่ะในปัจจุบันเนี่ยเราคงไม่ได้ไปรบทัพจับศึกที่ไหนแล้วล่ะค่ะถ้าจะทำจริงๆก็คือรบทางด้านเศรษฐกิจการค้าเราสามารถเอาทักษะนามมาใช้ได้ไหมคะ
เราย้อนไปตั้งแต่ตอนสร้าง กรุงเทพนะคะรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะสร้างเป็นลักษณะนาคนาม
อืมค่ะ
ดังอยุธยานะแต่อยุธยาเนี่ยนาคนามก็จริงแต่ว่ายังแฝงในสัญลักษณ์ของรูปเรือเพราะตั้งอยู่บนแม่น้ำแต่ว่ารัตนโกสินทร์แรกเริ่มเนี่ยเป็นลักษณะนาคนามจริงๆมีคูมีหอลบมีป้อมมีพระบรมมหาราชวังนะคือถ้าวาดออกมาเนี่ยเป็นตัวนาคเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยเอาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะมาเป็นเชิงสัญลักษณ์แม่น้ำโอบนะคะ
ค่ะ
มีลักษณะในการสร้างบ้านเนี่ยคือในลักษณะว่าที่ลุ่มควรจะสร้างแบบไหนอย่าสร้างสูง
ค่ะ
นะอย่าสร้างตึกสูงเกินไปนะอย่าสร้างโดดเด่นกว่าคนอื่น
ค่ะ
นะเพราะว่ามันก็จะเป็นเป้าลงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
คือสร้างให้ลดหลั่นกันมาแบบนาคนามแต่ถ้าเป็นครุฑนามเนี่ยที่ต้องเป็นที่ดอนที่ไม่ใช่ที่น้ำ นะคะก็สามารถสร้างที่สูงได้ อันนี้จะตรงข้ามกับฮวงจุ้ยของจีนฮวงจุ้ยของจีนบอกว่าริมฝั่งชายทะเลสร้างตึกสูงกลายเป็นทำเลดี
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ มันกลายเป็นงั้นเพราะว่าริมฝั่งทะเลนั้นมีอำนาจมาก
ค่ะ
ตึกสูงจึงจะสู้ได้แต่หนักของเราเนี่ยเป็นแม่น้ำอะค่ะ
ค่ะ อืมถ้าจะว่าไปหลักทักษะก็คือฮวงจุ้ยแบบไทยๆแล้วเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือเป็นฮวงจุ้ยแบบ ลึกล้ำ
ค่ะ
นะคะลึกล้ำต้องบอกลึกล้ำเหลือกำหนดนะคะเพราะว่ามันไปบวกกับดวงชะตา
ค่ะ
บวกกับไหวพริบปฏิภาณความรู้อย่างละเอียดรอบคอบ และดวงดาวจริงๆที่จะต้องดูบนท้องฟ้าด้วยคือบนแผ่นกระดาษท้องฟ้าไหวพริบนะคะแล้วก็ความรู้เพราะฉะนั้นจึงมีความแตกต่างเนี่ยพม่ามอญ
ค่ะ
เขมรเรียนเหมือนกันหมด
ค่ะ
นะแต่ว่าขึ้นอยู่กับพระปรีชาของพระมหากษัตริย์แต่ละองค์ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์สำหรับความรู้เกี่ยวกับทักษานามมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ สืบสานสาสตร์โบราณต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ